ครับในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมาครับ การพัฒนาเนี่ยถูกจับคู่กับสิ่งที่เรียกว่าการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจเสมอมาเลยนะครับ แต่สิ่งที่เราน่าจะตระหนักกันดีในวันนี้ก็คือการพัฒนาที่มุ่งเน้นแค่การเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนั้นนำมาซึ่งปัญหาต่างๆมากมายนะครับและหลายปัญหานั้นเป็นวิกฤตการณ์ระดับมนุษยชาติเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ปัญหาเรื่องความเหลื่อมล้ำนะครับหรือการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพ ลองคิดดูครับว่าถ้าปัญหานี้ยังคงดำรงอยู่ไปถึงอนาคต ลูกหลานของเราเนี่ยจะอยู่กันยังไงนะครับ ความกังวลเกี่ยวกับอนาคตที่ยั่งยืนสำหรับลูกหลานของเรานั้น อยู่ในใจของผู้นำประเทศต่างๆนะครับในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยในปี 2015 ครับผู้นำโลกนะครับจึงได้มาร่วมกันนะครับที่องค์การสหประชาชาติแล้วก็ให้การรับรองเป้าหมายระดับโลกชุดหนึ่งครับที่จะนำพาให้โลกไปสู่ความยั่งยืนภายในปี 2030 เป้าหมายที่ว่านี้ก็ชื่อว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า Sustainable Development Goals นะครับหรือเรียกย่อๆว่า SDG นะ SDG เนี่ยมีทั้งหมด 17 เป้าหมายนะครับแต่ว่าโดยรวมเนี่ยมันเป็นเป้าหมายที่มุ่งที่จะทำให้มนุษย์ทุกคนมีชีวิตที่มั่นคง เศรษฐกิจมีความมั่งคั่ง สิ่งแวดล้อมระบบนิเวศนะครับมีความยั่งยืน สังคมสงบสุขและเป็นธรรม และทุกคนร่วมมือกันพัฒนาครับ ในปีเดียวกัน 2015 ย้อนกลับมาที่ประเทศไทย นะครับหลายคนคงจำได้ครับว่าปีนั้นเกิดอะไรขึ้นนะครับ ปีนั้นเป็นปีที่2ครับของ การปกครองภายใต้รัฐบาล ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคสช.นะครับ ปีนั้นเป็นปีที่2หลังรัฐประหารครับฉะนั้นบรรยากาศทางการเมืองก็ยังคุกรุ่นอยู่เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและเสรีภาพทางการเมืองก็ถูกจำกัดอย่างยิ่งนะครับ ผมในฐานะคนหนึ่งที่ ต้องการมีส่วนร่วมกับกระบวนการพัฒนารู้สึกว่าเป็นช่วงเวลาที่มืดมนมากเพราะว่าในการที่เราจะเห็นตรงเห็นต่างเห็นวิพากษ์ กับรัฐบาลเนี่ย มันสร้างความเสี่ยงที่จะถูกข่มขู่คุกคามเป็นอย่างมากนะ แต่จู่ๆก็เกิดโอกาสบางอย่างขึ้นมาครับในปีเดียวกันนั่นเองครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีนะครับได้เดินทางไปที่องค์การสหประชาชาติแล้วก็ให้การรับรองเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ แล้วก็มีความจริงจังตั้งใจนะครับแสดงท่าทีจริงจังตั้งใจอย่างยิ่งในการที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน ตรงนี้แหละครับที่ผมเห็นว่าเป็นโอกาสนะที่เราจะพอมีส่วนร่วมกับการ กำหนดนโยบายสาธารณะได้บ้างโดยใช้ SDG เป็นเครื่องมือ ในการ ทวงสัญญาจากรัฐบาลที่ให้ไว้กับโลกนะครับ ด้วยเหตุนี้ครับเราถึงได้เริ่ม SDG Move ขึ้นมา SDG Move เป็นศูนย์วิจัยภายใต้คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เราทำงานจัดการความรู้และสื่อสารความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ SDG ในประเทศไทย และนานาชาติติดตามการขับเคลื่อนในทุกระดับ แล้วก็ทำวิจัยเชิงนโยบาย รวมถึงพยายามจะทำตัวเป็นโซ่ข้อกลางที่ดึงภาคส่วนต่างๆ เข้ามาใช้เครื่องมือ SDG นะครับในการทำงานและทวงสัญญาของสังคมที่ยั่งยืนจากรัฐบาลนะครับ แต่เรื่องนี้มันไม่ง่ายขนาดนั้นครับ เพราะว่ารัฐบาลเองก็ใช้ SDG เป็นเครื่องมือเหมือนกันนะ จริงอยู่ครับรัฐบาลทำหลายสิ่งมากๆที่ตอบโจทย์การพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ แต่ว่า ใน ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ดำเนินการหลายอย่างที่เรียกว่าขัด กับหลักการเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนไปถึงระดับรากฐานเลยนะครับ ตัวอย่างก็มีให้เห็นอยู่หลายประการนะครับ ก็ขอยกอย่างเช่นกรณีการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นรุนแรง กับกลุ่มชาติพันธุ์ที่เกี่ยวข้องในกระบวนการ ขึ้นทะเบียนป่าแก่งกระจานเป็นมรดกโลกนะครับ หรือว่าในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเราก็เห็นกันครับว่ามีการดำเนินคดีกับนักกิจกรรมเยาวชนทางการเมืองนะครับ โดยข้อหาร้ายแรงแล้วก็กักขังหน่วงเหนี่ยวเป็นเวลานาน โดยที่ยังไม่มีการพิพากษาด้วยซ้ำนะครับ การกระทำเหล่านี้ครับคือการ ทำให้ SDG เนี่ยมันเสื่อมพลังลงไป SDG กลายเป็นแค่ buzzword ที่ถูกใช้ ด้วยเหตุผลต่างๆนานาด้วยเหตุผลที่เพื่อฟอกให้รัฐบาลดูดีมีความยั่งยืน สุดท้ายมันกลายเป็นคำที่ไม่มีความหมายอะไรครับ สิ่งที่ผมอยากจะบอกทุกคนก็คือ SDG จริงๆไปเป็นเครื่องมือที่มีพลัง เพราะว่ามันเป็น บรรทัดฐานการพัฒนาของโลกในปัจจุบัน มันไม่ใช่แค่เป้าหมายครับ เพราะว่าประเทศต่างๆ ทุกประเทศในโลกรับเอา SDG ไปเป็นเป้าหมาย ฉะนั้นหากเราทำอะไรบางอย่างที่มันเฉยๆไปจากเป้าหมายนี้ ย่อมทำให้ มีโอกาสที่จะถูกนานาประเทศตำหนิติเตียนได้นะ อีกอย่างหนึ่งครับ ถ้าเกิดเราลองพิจารณาดูดีๆในรายละเอียด เราจะพบว่าเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเนี่ยมีเนื้อหาที่ ตอบโจทย์และส่งเสริมการทำงานของคนในระดับชุมชน แล้วก็การทำงานของภาคประชาสังคมโดยรวมนะครับ ที่ทำงานเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของคนในขณะที่พยายามจะหาสมดุลนะครับ ระหว่างสุขภาวะทางสังคม สุขภาวะทางด้านสิ่งแวดล้อม แล้วก็การเติบโตทางเศรษฐกิจ ฉะนั้นมันสำคัญมากครับที่พวกเราทุกคนน่าจะต้องเอา SDG มาใช้เป็นเครื่องมือให้มากขึ้น ใช้มันในการเสริมพลังให้กับงานที่เรากำลังทำอยู่ในปัจจุบัน แล้วก็ใช้มันเป็น เครื่องมือครับในการทัดทานกระแสการพัฒนาที่ไม่ยั่งยืนที่อาจจะเกิดขึ้น จากภาครัฐบ้าง จากภาคเอกชนบ้างนะครับ อีกสิ่งหนึ่งครับที่เราประสบพบเจอว่าเป็นอุปสรรคในการขับเคลื่อนเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนในช่วง 6 ปีที่ผ่านมา ก็คือมายาคติที่มีเกี่ยวกับการพัฒนาครับ มายาคติที่ว่านี้ก็คือ ความคิดที่ว่า ถ้ามีการพัฒนา เศรษฐกิจเราจะต้องยอมสละอะไรไปบ้าง ถ้าเราอยากก้าวไปข้างหน้า เราต้องทิ้งใครบางคนไว้ข้างหลัง ถ้าเราอยากเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ เราต้องแลกมากับความเหลื่อมล้ำและคุณภาพสิ่งแวดล้อม ในการที่เราจะบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนเราต้องเปลี่ยนทัศนคตินี้ครับ การพัฒนาที่ยั่งยืนไม่ได้ปฏิเสธการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ แต่เราต้องการการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจที่มีหัวใจและรับผิดชอบ นะครับ ก็คือไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ ทุกคนก้าวหน้าไปด้วยกันเดินไปด้วยกัน แต่ว่าเราจะมี การพัฒนาที่มีหัวใจและรับผิดชอบได้อย่างไรนะครับผมเสนอ3หลักการนี้ครับเพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมต่างๆเพื่อการพัฒนา ก็คือ เคารพซึ่งกันและกัน ร่วมกันสรรสร้าง และไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะครับ การเคารพซึ่งกันและกันเนี่ยไล่ไปตั้งแต่การเคารพธรรมชาตินะเคารพ ความหลากหลายทางวัฒนธรรม เคารพ การแสดงความคิดเห็นของกันและกันเคารพตัวตนของกันและกันนะ การร่วมกันสรรสร้างหรือ co-creation เนี่ยก็คือการที่ในการทำอะไรก็ตามครับเราต้องดึงผู้คนที่เกี่ยวข้องเข้ามามีส่วนร่วมในการปรึกษาหารือในการออกแบบในการดำเนินการ แล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกัน เพื่อจะทำให้งานที่เราทำนั้นตอบโจทย์ทุกคนและทุกคนได้ประโยชน์จากการพัฒนา แต่แน่นอนครับบางทีมันย่อมมีคนที่เสียประโยชน์บ้างฉะนั้นเราต้องไม่ทิ้งเขาไว้ข้างหลังครับ คำว่าไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเนี่ยไม่ได้หมายถึงการสงเคราะห์ผู้ที่ยากไร้หรือผู้ที่ประสบปัญหานะครับแต่มันคือการชดเชยให้คนที่รับผลกระทบเนี่ย คุณภาพชีวิตยังคงดีในระดับเดิมถึงแม้ว่าจะมีการดำเนินการบางอย่างไปแล้วนะครับ นี่คือ3หลักการครับที่ ผมเสนอเพื่อจะได้นำไปสู่การพัฒนาที่มีหัวใจและรับผิดชอบ ถามว่าในประสบการณ์ระดับโลกและระดับประเทศเนี่ยมีการดำเนินการแบบนี้ไหมนะครับก็ต้องตอบว่ามีตัวอย่างอยู่หลายอย่างเหมือนกันครับขออนุญาตยกตัวอย่างของประเทศเยอรมนีนะครับที่มีความจริงจังตั้งใจในการเปลี่ยนผ่านพลังงานไปสู่ การใช้พลังงานที่ยั่งยืนนะเปลี่ยนจากฟอสซิลไปเป็นพลังงานทดแทนนะครับในหลายพื้นที่ทั่วทั้งเยอรมนีและในระดับอุตสาหกรรมก็มีการพยายามจะเปลี่ยนหลายอย่างครับโดยเฉพาะเรื่องของการเปลี่ยนจากการผลิตรถยนต์สันดาปภายในไปสู่การผลิตรถไฟฟ้า ในกระบวนการทางนโยบายเหล่านี้ครับมันมี เสียงจากภาคส่วนต่างๆนะครับและด้วยความที่รัฐบาลเยอรมันมีความเคารพในเสียงของทุกคนครับเขาจึงเปิดรับฟังแล้วก็ทราบว่ามันมีความกังวลหลายเรื่องนะยกตัวอย่างเช่นในการเปลี่ยนผ่านไปสู่ การผลิตรถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะทำให้เกิดการว่างงานกว่าแสนตำแหน่งก็ได้นะครับ การเปิดรับฟังนะการเคารพทุกคนนะครับและเปิดรับฟังความคิดเห็นเนี่ยนำมาสู่การที่รัฐบาลเยอรมนีจัดให้มีกระบวนการปรึกษาหารือครับและสุดท้ายนำมาซึ่งมาตรการและนโยบายที่ทำให้การเปลี่ยนผ่านพลังงานมีความเป็นธรรมนะครับ อันนี้แหละครับคือการที่เราเคารพซึ่งกันและกันมาร่วมกันสรรสร้างแล้วก็ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง สำหรับประเทศไทยครับ ก็มีตัวอย่างเหมือนกันนะครับก็ขออนุญาตยกตัวอย่างของอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลยครับ ที่อำเภอด่านซ้ายเนี่ยมีโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชด่านซ้ายนะครับ ซึ่งก็เป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะครับในพื้นที่แล้วก็มีการดำเนินการตามมาตรฐานของโรงพยาบาลทั่วไปนะครับในการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะมีการดูแลที่เข้มงวดมากขึ้นแล้วก็ถึงแม้ว่าจะให้ญาติมิตรเข้าไปเยี่ยมเยียนแต่ก็ไม่อนุญาตให้จัดกิจกรรมทางสังคมหรือพิธีกรรมต่างๆแต่ในเวลาต่อมาครับ ท่านรองศาสตราจารย์ดร.เอกรินทร์พึ่งประชาของมหาลัยศิลปากรเนี่ยก็ได้ทำการศึกษาวัฒนธรรมผีทาโขนในเขตลุ่มน้ำ แม่โขงซึ่งรวมถึงด่านซ้ายด้วยและในกระบวนการก็ได้ดึงโรงพยาบาลเข้ามาร่วมศึกษา ในกระบวนการนี้เองครับที่ทำให้โรงพยาบาลเนี่ยเรียนรู้ว่าสำหรับคนไทยเลย ในพื้นที่ด่านซ้ายนั้นเนี่ย การที่เขาได้สามารถจัดพิธีกรรมเพื่อบอกลาคนที่รักของเขา ไปสู่สุคติเนี่ยสำคัญกับเขามากขนาดไหนเพราะว่าเกิดหลายกรณีมากครับที่พอถึงจังหวะที่ชาวบ้านจะ ใกล้จะเสียชีวิตเนี่ย ชาวบ้านเอาญาติออกจากโรงพยาบาลแล้วก็กลับไปที่บ้าน ฉะนั้นเมื่อมีการเปลี่ยนกติกานี้นะครับทำให้ชาวบ้านสามารถ จัดกิจกรรม ทางสังคมนะวัฒนธรรมให้กับคนรักที่กำลังจะจากไปได้ในโรงพยาบาลเนี่ยมันกลับสร้างความแน่นแฟ้นอย่างยิ่งเลยครับ ในความสัมพันธ์ระหว่าง โรงพยาบาลกับชุมชนนะครับซึ่งความสัมพันธ์ที่ว่าเนี่ยครับ นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างเลยครับโรงพยาบาลสามารถที่จะ ดึงชุมชนมาดูซิว่าการทำกิจกรรมทางการเกษตรที่ไม่ยั่งยืนเนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพเขายังไงส่งผลต่อลูกหลานเขายังไงนะครับแล้วก็ นำไปสู่การกระตุ้นให้ชาวบ้านเนี่ย หันมา ทำเกษตรกรรมที่ยั่งยืนเปลี่ยนจากการปลูกข้าวโพดที่นำไปสู่การเผาแล้วก็ทำให้เกิดมลภาวะนะครับแล้วก็การตัดไม้ทำลายป่าต่างๆสุดท้ายก็เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนขึ้นในพื้นที่ได้ครับ สุดท้ายนี้คือสิ่งที่ผมต้องการจะพูดก็คือ SDG เนี่ยสามารถเป็นเครื่องมือของทุกคนได้นะครับ SDG สามารถเป็นเครื่องมือของทุกคนทุกภาคส่วนนะ ขอแค่เพียงเรา ใช้มันในการเสริมพลังในงานที่เราทำใช้มันในการสื่อสาร สิ่งที่เราอยากจะบอกสังคมนะครับ ใช้มันในการขับเคลื่อนการพัฒนาของตัวเองนะ แน่นอนครับภาครัฐเป็นภาคส่วนที่มีความสำคัญในการขับเคลื่อน SDG แล้วก็เป็นผู้เล่นหลักเลยนะครับแต่เราทุกคนครับควรจะต้องใช้ SDG เป็นเครื่องมือเหมือนกัน ในการที่จะช่วยหนุนเสริมให้ภาครัฐเนี่ยสามารถพาประเทศบรรลุสู่ความยั่งยืนได้และในขณะเดียวกันก็ใช้มาเป็นเครื่องมือในการสะกิดเตือน เวลาที่มีใครบางคนเฉยๆออกไปนอกเส้นทางความยั่งยืน SDG โดยตัวของมันเองเป็นเครื่องมือที่มีพลังครับ หากเราเรียนรู้เกี่ยวกับ SDG แล้วใช้ภาษาของมันให้เป็นประโยชน์ เราน่าจะสามารถร่วมพลังกันผลักดันให้เกิดสังคมที่ยั่งยืนได้นะครับ เพื่อโลกอนาคตที่ยั่งยืนของลูกหลานของเรา เพื่อให้โลกนี้นะครับ เป็นโลกที่ชีวิตมนุษย์ทุกคนมีความมั่นคง เศรษฐกิจก็ยังมั่งคั่ง สิ่งแวดล้อม ระบบนิเวศมีความยั่งยืน สังคมมีความสงบสุขและเป็นธรรม และทุกคนก็มาร่วมมือกันพัฒนา ไม่ใช่เพื่อใครอื่นเลยครับ เพื่อตัวเอง เพื่อพวกเราทุกคน แล้วก็เพื่อลูกหลานของพวกเราทุกคนในอนาคตนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบพระคุณครับ